พุทธศาสนิกชนทั่วภาคเหนือนะคะทยอยเดินทางเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากอินเดียที่หอคำหลวงแห่งนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยประชาชนหลายคนนะคะบอกว่าเดินทางมาจากหลายร้อยกิโลเมตรมารอกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเพื่อจะเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ เรียกว่าบรรยากาศเนืองแน่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าผู้คนนับหมื่นที่เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งในเชียงใหม่และหลายจังหวัดทางภาคเหนือทยอยเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากอินเดียซึ่งอัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่เป็นการชั่วคราวและเปิดให้สักการะเป็นวันแรกซึ่งผู้คนจากทั่วสารทิศส่วนใหญ่สวมใส่ชุดสีขาวสีอ่อนมาเข้าแถวกันตั้งแต่เช้าก่อนเวลาเปิดอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะโดยความยาวของแถวถ้าดูด้วยสายตาน่าจะยาวกว่า 500 เมตร หลายคนบอกค่ะว่ามารอตั้งแต่ตี 5 บางคนเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรเพื่อมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิตสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับเข้าสัมภาษณ์ครับ
นับถือศาสนาพุทธแล้วก็เป็นความปรารถนาที่จะได้ ในชีวิตหนึ่งจะได้กราบ พระบรมสารีริกธาตุสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ค่ะโดยหลังเปิดให้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนทยอยเข้าสู่บริเวณหอคำหลวงโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในให้ค่ะซึ่งมีการปรับเปลี่ยนขั้นตอนจากเดิมเล็กน้อยนะคะโดยให้ผู้ที่มาร่วมงานสามารถเข้าสักการะที่บริเวณหน้าหอคำหลวงได้เลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนเพื่อเป็นการลดขั้นตอนและความแออัดของพุทธศาสนิกชนที่คาดว่าจะหลั่งไหลมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่หอคำหลวงแห่งนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้รวมแล้วนับแสนคนค่ะ ค่ะและแม้ว่าอากาศตอนนี้จะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่พลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนก็ยังคงเดินทางมาที่นี่กันอย่างต่อเนื่องนะคะและหลายคนค่ะก็มีหน้าตาที่อิ่มเอมปลาบปลื้มที่มีโอกาสได้เข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่แห่งนี้เป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ